ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีอะไรให้ทำแน่ๆนะบางคนเฮ้ยฉันรองานอยู่ ฉันรองานอยู่มีงานเข้ามาโอกาสมีงานทำใช่ไหมเอาทายได้อย่างนั้น นะครับแต่บอกว่าเฮ้ยมีดาวศุกร์มาทับรองานอยู่ได้งานทุกคนไหมไม่ครับอ้าว งานมาทับเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้ ใช่ครับผมไม่ได้ทายสองทีแบบว่าทายว่าทายได้บ้างไม่ได้เอาจะไปทายทำไมถ้าอย่างนั้น <laughs> ถูกไหมถูกไหมแต่มันมีเหตุให้ทายครับนะฮะมันมีเหตุตามหลักการให้ทายครับนะฮะไม่ใช่ว่า โยนไปทีโยนไปไม่ใช่ฮะถ้าคนดูดวงกับผมจะรู้ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ แต่ต้องทายอย่างนั้นเพราะอะไรฮะ เพราะบริบทดาวศุกร์แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีสิงห์นะครับ เป็นการทำนายดาวจรในเดือนสิงหาคมนะครับ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวประจำตัวท่านน่ะ คือดาวอาทิตย์เนี่ยครับนี่นะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ ไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ฉันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> นะฮะฉันไม่อยู่ตรงไหนไม่เท่าไหร่สำคัญใครมาเที่ยวบ้านฉันก่อนดีกว่าไหมดาวศุกร์ครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ลัคนาราศีสิงห์ดาวศุกร์มาทับลัคศุกร์มาจากเรือน พฤษภ ภพกัมมะนะฮะแล้วยังไงอ่ะกัมมะมาทับลัคพอกัมมะมาทับลัคพอกัมมะมาทับลัค เหมือนกับว่าดาวการงานเนี่ยมาทับดวงชะตาเนี่ย ตีหยาบๆกันก่อน มีงานให้ทำละทีนี้ มีงานให้ทำเพราะว่าการงานคืองานที่ฉันทำหรือ งานที่ฉันจะต้องทำสิ่งที่ฉันจะต้องทำ เรื่องราวที่ฉันจะต้องไปทำ อันนี้กรรมะหมดอ่ะ <coughs> นะฮะอันนี้กรรมะหมด เหมือนกับในเดือนสิงหาคมลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีอะไรให้ทำแน่ๆนะบางคนเฮ้ยฉันรองานอยู่ ฉันรองานอยู่มีงานเข้ามาโอกาสมีงานทำใช่ไหมเอาทายได้อย่างนั้น นะครับแต่บอกว่าเฮ้ยมีดาวศุกร์มาทับรองานอยู่ได้งานทุกคนไหมไม่ครับอ้าว งานมาทับเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้ ใช่ครับผมไม่ได้ทายสองทีแบบว่าทายว่าทายได้บ้างไม่ได้เอาจะไปทายทำไมถ้าอย่างนั้น <laughs> ถูกไหมถูกไหมแต่มันมีเหตุให้ทายครับนะฮะมันมีเหตุตามหลักการให้ทายครับนะฮะไม่ใช่ว่า โยนไปทีโยนไปไม่ใช่ฮะถ้าคนดูดวงกับผมจะรู้ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ แต่ต้องทายอย่างนั้นเพราะอะไรฮะ เพราะบริบทดาวศุกร์แต่ละคนไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันครับแต่ละคนมีบริบทที่มาทับเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับเหมือนกับเขามาดีมาร้ายพูดง่ายๆย่อยกันง่ายๆคือมีงานมาทับรัก ดีหรือร้ายล่ะ ตรงเนี้ยอ้าว ลัคนาเดียวกันดาวเหมือนกันมีดีมีร้ายมีครับ มีครับไม่อย่างนั้นรวยก็เหมือนกันหมดใช่ไหมเป็นไปไม่ได้ใช่ป่ะ จนเหมือนกันหมดไม่จริงไม่จริง <laughs> ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมนี่แหละฮะ ดาวที่มาทับเนี่ย ให้คุณก็ได้ ให้โทษก็เป็นครับทีนี้ เอ๊ะมันดีหรือร้ายล่ะเรามาเข้าเรื่องจริงๆกันเลยดีกว่าดีหรือร้าย ถามท่านทักษาดูครับ ทักษามีทั้งหมด8ทักษาครับ บริวาร อายุเดชศรี มูลอุสาหะมนตรีการกินีการกินีนะฮะถ้าเป็นสีเข้ามาแล้วก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรี7ใน8ส่วนเนี้ย เป็นทักษะที่ดีสีคือดีงามสิริมงคลโชคลาภถ้าเป็นสีนี่โอ้โหเด่นเลยนะฮะถ้าเป็นกาลีลำบากหน่อยละ ไม่เป็นไรครับเป็นสีเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณลองฟังดูดีๆฮะหรือเฮ้ยฉันอยากรู้ลึกกว่านี้ ท้ายคลิปก็จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมานะฮะ การหาทักษะสมมุติว่ามันไม่เด้งขึ้นมาสมมุติมันไม่เด้งขึ้นมาคุณไปที่ช่องผมแล้วก็พิมพ์คำว่า ทักษามันก็จะขึ้นมาคุณก็จิ้มเข้าไปดู ผมจะสอนวิธีการหาทักษะไว้ให้แล้วโดยละเอียดนะคุณก็ลองเรียนรู้และก็ลองดูเอาเมื่อดูเอาคุณจะรู้ว่าวันนี้ดาวศุกร์ฉันเป็นอย่างไรดาวดวงอื่นด้วยนะไม่ใช่ศุกร์อย่างเดียวดวงอื่นล่ะเป็นอย่างไรรู้หมดรู้หมดนะ คนเราเนี่ยนะครับ ในทุกๆปีอ่ะจะมีดาวหนึ่งดวงเขาเป็นกาลกินี ไม่รู้แหละ นะอาทิตย์พุธอะไรเงี้ยเนี่ยในเนี้ย หนึ่งดวงอ่ะจะต้องมีกาลกินีซ่อนอยู่นะแต่ในนี้ไม่มีดาวจันทร์เลข2ไทยนะเพราะว่าจันทร์เนี่ยเดินเร็วพอเดินเร็ว คำทำนายก็เปลี่ยน2วันครึ่งก็เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง วางไว้ตรงนี้ทายตรงนี้ มะรืนนี้ก็เปลี่ยนไปอีกเรื่องแล้วก็เลยยกผลประโยชน์ดวงจันทร์เสียนะเขามาจากเจ้าเรือนกรกฎนี่แหละภพวินาศนะนะฮะทีนี้ เขาจะมีดีคือเขาจะมี กาลกินีอ่ะสับเปลี่ยนกันไปนะฮะวันนี้อะไรเป็นกาลีเรื่องนั้นไม่ดีและที่เหลือล่ะ ดาวที่เหลือคือดาวดีงามครับนะดาวที่เหลือคือดาวดีงามครับแต่บางคนบอกว่า ทำไมเรื่องดีงามเยอะทำไมฉันมีปัญหาบังเอิญว่าไอ้เรื่องที่มันเป็นกาลกินีอ่ะ บังเอิญในสำหรับคุณ คนนั้นอ่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่ มันก็เลยเดือดร้อนหนักอ่ะ เนี่ยเข้าใจไหมนะบางคน ดาวกาลีบังเอิญเป็นเรื่องเล็กขึ้นมาพอเป็นเรื่องเล็ก เรื่องที่เสียหายมันก็เรื่องเล็กๆไม่ใหญ่โตอะไรนักนะและที่เหลือฉันก็เลยดีงามชีวิตก็สุขสบายหน่อยบางคนทำไมฉันลำบากก็เพราะเรื่องใหญ่ๆดันเป็นกาลีพอดิบพอดีก็เดือดร้อนกันแบบใหญ่ๆ นะและไอ้สิ่งที่ดีงามอ่ะมันดันเล็กมันก็เลย เดือดร้อนมากกว่าดีงามอ่ะชีวิตก็เดือดร้อนใช่ไหมนะหากชีวิต เดือดร้อนนิดเดียวดีงามเยอะแยะเลยชีวิตก็ดีงามนี่แหละมนุษย์แหละมันทำให้แตกต่างกัน ตรงนี้เรามาคุยถึงดาวศุกร์กันต่อนะ สมมติก่อน ผมเนี่ยจะทายเหรียญสองด้านนะซ้ายทีขวาทีหัวทีก้อยทีนะฮะดีทีหนึ่งร้ายทีหนึ่งเรามาเริ่มดาวศุกร์สมมุติเป็นกาลกินี ขอคุยร้ายก่อนเดี๋ยวเราคุยดีกันนะสมมติดาวศุกร์เป็นกาลีมาทับนะ เฮ้ยมีงานเข้ามานะมีงานเข้ามากาลีนี่ มีงานเข้ามา แต่อะไรฮะแต่คุณอาจจะไม่ได้งานนั้นครับยืนยันครับก็กาลีไงกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอ่ะ มีงานเข้ามาก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็ไม่เอาฉันกาลีนี่เขาจะไปเอาเธอทำไมล่ะถูกป่ะดวงเธอไม่ดีพอดีไงก็เลยเขาก็ไม่เอาเธอสินะฮะหรือเรียกว่า มีเหตุไม่ดีให้ต้องกระทำก็ได้ครับคือ ศุกร์เนี่ยเป็นเรือนกรรมะอย่างที่บอกกรรมะคืองานที่ฉันทำ หรือสิ่งที่ฉันจะต้องทำนะหรือ ฉันเนี่ย มีเหตุอะไรบางอย่างให้ฉันต้องกระทำ เป็นกาลีนี่เป็นการกระทำเพื่อแก้ไขครับไม่ได้ทำให้เจริญรุ่งเรืองครับนะฮะมีเหตุเสียหายฉันก็เลย จะต้องไปกระทำให้มัน ไม่เสียหายอ่ะไปแก้ไขความเสียหายอ่ะ เป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างนั้นครับเนี่ยนี่คือดาวศุกร์เป็นกาลีหากดาวศุกร์เป็นอื่นๆล่ะและยิ่งเป็นสีคือสิริมงคลโชคลาภเอาละทีนี้ศุกร์เป็นสีมาทับนะฉันรองานอยู่ศุกร์เป็นสีมาทับเอาละสัมภาษณ์ก็ลื่นเริงละทีนี้นะฮะ งานก็น่าจะเข้ามาคือมีงานดีๆเข้ามา มีสิ่งดีๆให้ฉันกระทำศุกร์เป็นสิริมงคลนี่ เป็นทักษะอื่นๆไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ไม่เสียหายนะไม่โดดเด่นแต่ก็ไม่เสียหายเหมือนกับ มีงานทั่วๆไปอะไรทั่วๆไปอ่ะพื้นๆอ่ะแต่ก็ยังไม่เสียนี่ ก็ยังได้อยู่ นะฮะก็ยังได้อยู่นะฮะอย่างที่บอกอะพอเป็นกาลีนะฮะ สัมภาษณ์ งานอาจจะไม่มีเข้ามามีเข้ามาสัมภาษณ์ก็อาจจะไม่ผ่าน อะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะแต่ละคนหรือมีเหตุเสียหายฉันต้องไปแก้ไขความเสียหายนั้น ดูสิอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ย นอกจากเป็นเจ้าเรือนการงานแล้ว เขายังเป็นเจ้าเรือนที่ราศีตุลอีกเป็นเจ้าเรือนที่ราศีตุลอีก พบสหัชชะครับสหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสาร มีงานมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกอะถ้าเป็นสิริมงคลนะมีงานหรือมีสิ่งดีๆให้ฉันต้องไปติดต่อเพื่อจะกระทำในสิ่งที่ดีอะนะหากเป็นกาลี ไปติดต่ออะไรก็ไม่สำเร็จหรือจะต้องไปติดต่อเรื่องเสียหายให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับหรือสหัชชะมันแปลว่าญาติหรือแปลว่าเพื่อนก็ได้ ทีนี้ ถ้าดีงามล่ะเพื่อนกับญาติเข้ามาในดวงชะตาในเดือนสิงคือลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะฮะ อาจจะมีเพื่อนมีญาติถ้าเป็นสิริถ้าเป็นทักษะดีๆมีเพื่อนมีญาติเข้ามา แล้วก็มีสิ่งดีงามให้กระทำร่วมหรือเข้ามาหาเฉยๆอ่ะแต่มีเรื่องดีงามเข้ามาให้ฉันนะ อย่างน้อยอ่ะ ก็ซื้อผลไม้มาฝากละหน้าอะไรอย่างเงี้ยซื้อขนมมาฝากละหน้าอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างน้อยๆก็อย่างนั้นก็ได้ แต่ดีอ่ะฮะอย่างอยู่ๆก็มีขนมมีผลไม้กินอ่ะจะเอายังไงอีกล่ะ นะฮะถ้าสมมติเฮ้ยเป็นกาลีอ่ะ อาจจะมีญาติมีเพื่อนทีนี้ละเป็นกาลีเนี่ยฮะเป็นกาลีมาขอพึ่งพาอาศัยอ่ะเรื่องอะไรผมยังไม่รู้นะเห็นดาวดวงเดียวนี่นะญาติเอ่ยเพื่อนเอ่ยมาขอพึ่งพาอาศัย เฮ้ย นะฮะมาขอความช่วยเหลือฉันก็ต้องช่วยใช่ไหมช่วยเรื่องอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้มีเพื่อนเอ่ยมีงานเอ่ยมีนู่นมีนี่เอ่ยจัดดีหรือร้ายก็แล้วแต่ แล้วฉันละตัวฉันนะว่ายังไง ก็ดาวอาทิตย์คือตนุรักษ์คุณก็คือดาวประจำตัวคุณเนี่ยหรือตนุรักษ์เนี่ยก็คือดาวอาทิตย์วันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในวินาศนะ ฟังถึงบางคนรู้จักภพเรือนเฮ้ยวินาศนะไม่เลื่อนหูและฉัน ไม่เลื่อนหูและฉันนะฮะวินาศนะเนี่ยมันแปลว่าวินาศสันตโลครับ ไม่ดีไม่งามหรอใช่ครับนะแต่จะตีความว่าวินาศคือสิ่งไม่ดีไม่ได้อย่างนั้นนะครับเพราะว่า วินาศทายดีได้ครับนะวินาศทายดีได้ ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ทำอะไรอยู่เบื้องหลังก็ได้ นี่คือสิ่งดีงามนะบอกแล้วทุกภพเรือนทุกดวงดาวบริบทเขามาอย่างไรต้องดูก่อนบริบทเขามาอย่างไรบริบทเขามาดี อย่าไปทายร้ายเขา บริบทมาร้ายก็คงจะต้องทายร้ายแหละมาเกเรนี่ มาเอาเรื่องนี่มันต้องมีเรื่องกันหน่อยละนะทีนี้ตัวเองไปอยู่ในวินาศนะถ้าทายเสียล่ะนะถ้าทายเสีย คือสุขเกิดมีความเสียหายมาอยู่ก็เหมือนเมื่อสักครู่ที่ทายอ่ะเป็นกาลีเข้ามานะจะเป็นญาติเอ่ยเพื่อนเอ่ยงานเอ่ยสิ่งที่ต้องทำเอ่ยไม่ดีไม่งามละและอะไรฮะและฉันก็ต้องไปอยู่ในวินาศเกิดความเสียหายจริงแฮะเรื่องนี้นะยืนยันอีกพระอาทิตย์ยืนยันอีกเฮ้ย เสียจริงเว้ยเฮ้ยเสียจริงเว้ยเฮ้ยต้องไปติดต่อแก้ไขดาวติดต่อมาสู่ดวงชะตาแล้วไปติดต่อแก้ไขซะนะไปติดต่อแก้ไขนะฮะทีนี้ จะแก้ไขโดย ทำเองหรือ เบื้องหลังอ่ะ เบื้องหลังอ่ะมีคำว่าเบื้องหลังอ่ะ แก้ไขโดยฮัลโหลฮัลโหลโดยการแก้ไขอย่างนี้ก็ได้ คือฉันไม่ได้ไปหรอกแต่ฉันติดต่อโดยจะไลน์เอ่ยโทรศัพท์เอ่ยได้หมดอ่ะอยู่เบื้องหลังอ่ะฉันไม่ออกหน้านะแต่ฉันก็ทำนะ ติดต่ออยู่เบื้องหลังอ่ะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ นะฮะในส่วนดีล่ะในส่วนดีล่ะทีนี้ในส่วนดี จะเป็นญาติเป็นเพื่อนมีงานอะไรอย่างเงี้ยเมื่อสักครู่อ่ะในส่วนดีคือมีการติดต่อเรื่องงานเรื่องการกระทำมีญาติมีเพื่อนอะไรเข้ามา และเกิดดีงามขึ้น ตรงเนี้ย วินาศนะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะเฮ้ยเรื่องราวนี้มันอยู่ไกลหรือเปล่านะต้องเดินทางไกลหรือเปล่านะก็ทายได้อย่างนั้นหรือไม่ต้องเดินทางหรอกเหมือนเดิมเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะ เฮ้ย มีเหตุติดต่อแต่การติดต่อครั้งนี้เธอไม่ต้องออกหน้าหรอกเธออยู่ข้างหลังก็พอเช่นติดต่อทางโทรศัพท์ทางไลน์อยู่เบื้องหลังหรืออะไรฮะหรือดาวพุธเข้ามาร่วมคำทำนายและดาวพุธกระโดดมาร่วมแล้วนะหรือ ดาวพุธสำหรับลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเขามาจากราศีกันภพการเงินครับเขามาจากราศีมิถุนภพ ลาภะครับลาภะแปลว่าลาภผลประโยชน์ครับเฮ้ย คือคุณเนี่ย อาจจะมีญาติมีเพื่อนมีอะไรเข้ามามีการกระทำร่วมกับญาติกับเพื่อนหรือกระทำคนเดียวหรือเพื่อนญาติ มาชี้เป้าแล้วคุณกระทำคนเดียวก็ได้ยังไงก็ได้มีญาติมีเพื่อนหรือคุณคนเดียวก็ได้ เข้ามากระทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าดีงามนะคุณอาจจะทำอะไรอยู่เบื้องหลังแต่ฉันใช้เงินใช้ทองเนี่ยฉันใช้เงินใช้ทองในการติดต่อครั้งนี้ เหมือนกับเฮ้ย จะลงทุนเหรอเฮ้ยก็ได้นะก็ได้นะเฮ้ย ต้องใช้เงินไปลงทุนอะไรหรือเปล่า อยู่เบื้องหลังเนี่ยโทรบางคนก็อยู่เบื้องหลังทำไงฮะก็เล่นหุ้นไงไม่ได้ออกไม่ต้องไปตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ฉันเดี๋ยวนี้นะโทรศัพท์เครื่องเดียวคอมสักเครื่องนึงฉันก็ลงทุนอะไรได้ ใช้เงินใช้ทองทำอะไรอยู่เบื้องหลังแล้วเป็นการลงทุนตรงนี้ก็ได้ครับหรือ เรียกว่าเดินทางไกลบางคนแล้วแต่บางคนเขาไม่ได้เล่นหุ้นเนี่ยมีเหตุให้เดินทางไกลเพื่ออะไรฮะเพื่อไปติดต่อด้านลาภด้านผลประโยชน์ที่ฉันมี และอะไรฮะเงินมาอยู่เบื้องหลังนะเอาเงินมาจัดเก็บครับ เอาเงินมาจัดเก็บครับนี่คือทายดีนะฮะนี่คือทายดีทีนี้ อังคารเนี่ย มาอยู่ในพันธุ มาอยู่ในภพการงานโทษนะอังคารคือพันธุมาอยู่ในภพการงานนะฮะ อังคารเนี่ยเขาเป็นสองเจ้าเรือนครับ เรือนแรกเนี่ยมาจากราศีเมษภพ สุภะครับสุภะแปลว่าความสำเร็จก็ได้นะครับ สุภะยังแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลได้ครับ นะฮะสุภะแล้วก็อังคารเนี่ยมาจากพิจิกด้วย ภพพันธุพันธุแปลว่าบ้านที่ดินอาคารโรงเรือน ยานยนต์ถ้าเป็นบุคคลล่ะ บุคคลจะเป็นพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ คนในครอบครัวฉัน คนในครอบครัวฉันนะฮะทีนี้อังคารเนี่ยเอามาจากเมษก่อนเราสองภพเรือนนี่เราต้องฉายทั้งหนังทั้งสองเรื่องนะฮะ มาจากเมษเมษคือสุภะ มาอยู่ในภพการกระทำเฮ้ย แม่ตัวเองก็อยู่วินาศนะทางไกลเหมือนกันอันนี้ก็ทางไกล ไปอยู่ในภพการกระทำเหมือนกับ ในเดือนสิงหาคมสำหรับลัคนาราศีสิงห์เนี่ยน่าจะมีเหตุอะไรที่อยู่ทางไกลแล้วให้คุณต้องปฏิบัติ อย่างนั้นหรืองานที่ทำอยู่ก็ได้ มีเหตุเดินทางงานที่ฉันทำอยู่มีเหตุเดินทางไกลอะไรเข้ามาหรือไม่ใช่งานหรอกแต่สิ่งที่ฉันต้องทำเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ไกลแฮะ เฮ้ยบางคนบอกเฮ้ยฉันไม่ไกลเลยฉันทำอยู่แถวนี้เอง อย่างนี้ก็อาจจะทายว่าเมษเนี่ยเมื่อกี้บอกอะไรต่างถิ่นแดนไกล สำเร็จ นะสำเร็จเฮ้ย สิ่งที่ฉันต้องทำอ่ะหรืองานที่ฉันต้องทำอ่ะจะทางไกลไม่ทางไกลก็แล้วแต่ถ้าเป็นทางไกลก็ถ่ายได้ทำไมทางไกลก็ต้องถ่ายสำเร็จสิใช่ไหม สำเร็จครับสำเร็จครับนะฮะทีนี้ อังคารเนี่ยนอกจากมาจากเมษมาจากพิจิกพิจิกคือพันธุ พันธุแปลว่าอะไรอย่างที่บอกเมื่อสักครู่บ้านที่ดินยานยนต์ เฮ้ย ในเดือนสิงหาคมเนี่ย มีการติดต่อต้องทำอะไรบางอย่างแน่ เรื่องของพันธุหรือเปล่าหรือคุณอาจจะต้องมีเหตุติดต่ออะไรให้กับญาติผู้ใหญ่มีเหตุติดต่ออะไรให้กับพ่อแม่หรือติดต่อให้กับคนในครอบครัวเขาเป็นใครก็ช่างอ่ะเขาเป็นคนในครอบครัวคุณอ่ะคุณอาจจะต้องไปติดต่อเพื่อเขานะ อันนี้ก็ถ่ายได้อันนี้ก็ถ่ายได้หรือถ้าเป็นหลักทรัพย์ล่ะ เฮ้ยในเดือนสิงหาคม ฉันมีเหตุต้องติดต่ออะไรกับเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์ บ้านอาคารโรงเรือน ที่ดินหรือเรื่องยานยนต์มีเหตุให้ติดต่ออะไรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่ะ มีเหตุอะไรติดต่อให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่ะนะฮะทีนี้ ทายดีบ้างทายร้ายที ลองทายร้ายก่อนลองทายร้ายทีนี้ร้ายอย่างไรล่ะนะฮะ อังคารเนี่ย มันแปลว่าพันธุก็คือบ้านที่ดินยานยนต์พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่นะอาจจะเรียกว่าฉัน ถ้าเป็นกาลกินีคือไม่ดีใช่ไหมติดต่ออะไรที่ไม่ดีล่ะมีการติดต่ออะไรที่ไม่ดีอาจจะเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่หรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องของพ่อแม่หรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องของบุตรไม่ใช่บุตรคนในครอบครัวหรือเปล่า นะคนในครอบครัวหรือเปล่านะเพราะว่า มันคือพันธุอะนะฮะสิ่งเหล่านี้บ้านที่ดินยานยนต์คนในครอบครัว นะฮะพ่อแม่ ฉันต้องไปกระทำการแทนเขาก็ได้นะครับ นะฉันต้องไปกระทำการแทนเขาก็ได้หรือ เรื่องของบ้านที่ดินยานยนต์มันเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างอยู่ อะไรบางอย่างอยู่อะไรบางอย่างอยู่นะฮะฉันก็ต้องไปแก้ไขนะฮะทีนี้ เอายังไงดีนะ ลองถามพระรหัสดูสินะฮะลองถามพระรหัสบดีดูสิเขาว่าอย่างไรล่ะนะฮะ พระรหัสเนี่ยมาจากปุตตะครับ เอาละเอาละเอาละปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับนะฮะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับ เฮ้ยมีการกระทำอะไรมีบุตรบริวารอยู่แล้วเรื่องลูกเรื่องลูกน้องบริวารอะทั้งหมดอะนะฮะพันธุ อาจจะถ้าเสียหายนะเฮ้ยเรื่องบ้านของลูกที่ดินของลูกยานยนต์ของลูกมีความเสียหายให้เราต้องแก้ไขใช่ไหม นะอย่างนั้นก็ได้ครับนะเช่นบางคนเนี่ย ลูกไปเรียน ต้องไปหาที่อยู่อาศัยให้ลูก เสร็จแล้วอาจจะต้องหายานยนต์จะเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานรถยนต์ได้หมดหายานยนต์ยานพาหนะ ให้กับบุตรบริวารอย่างนี้ก็ได้หรือบุตรบริวารเกิดเรื่องเดือดร้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์เช่นค่างวดเอ่ยนู่นนี่นั่นบ้านเสียรถเสียฉันต้องไปช่วยอย่างนี้ก็ยังถ่ายได้บุตรบริวารนี่นะฮะทีนี้ หรือ ปุตตาเป็นเพราะว่าการลงทุนก็ได้ครับเอาละนะฮะเนี่ยอาทิตย์ใช้การเงินเนี่ยคือจะเรื่องลูกเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ชั่วโมงนี้ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวคุณเนี่ยอยู่กับภพเงินและลาภผลครับ นะ คุณมีเหตุอะไรต้องยุ่งกับเงินทองเป็นพิเศษแหละมีเหตุอะไรใช้จ่ายเงินทองเป็นพิเศษแหละ ลูกคุณหรือเปล่าบริวารคุณหรือเปล่า นะฮะเป็นเหตุตรงเนี้ย ให้ต้องใช้จ่ายอย่างเงี้ย หรือการลงทุนพอมีการลงทุนเข้ามา ปุตตะคือการลงทุนอะไรที่ริเริ่มการลงทุนนะปุตตะ นะฮะมาจากธนูเนี่ยพระรหัสเนี่ยนะมาอยู่ในภพกรรมะกรรมะคือการกระทำ เฮ้ยลัคนาราศีสิงห์นะตั้งแต่พระรหัสมาอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยฉันต้องมีอะไรให้ทำใช่ไหมถ่ายได้อย่างนั้นครับ ถ่ายได้อย่างนั้นครับมีอะไรให้ทำเนี่ยมีอะไรให้ทำอ่ะ หรือฉันจะริเริ่มทำสิ่งนี้แล้วนะอย่างนี้ก็ได้ นะริเริ่มการลงทุนนะฮะแต่ทีนี้มีคำว่าพันธุร่วมด้วยอาจจะ ครั้งเนี้ยอ่ะมีญาติพี่น้องเข้ามาเห็นป่ะสหัชชะเข้ามาเฮ้ย พันธุก็อยู่ในการกระทำริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆกับญาติกับเพื่อนหรือกับคนในครอบครัวก็ได้ เห็นไหมตีความอย่างนี้ก็ได้หรือตีความอีกแบบก็ได้ ริเริ่มลงทุนมีพันธุ เกณฑ์นี้ซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะครับซื้อบ้านที่ดินยานยนต์ก็ได้นะครับริเริ่มลงทุนน่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้พูดกันพูดดีๆทั้งนั้นเลยสบายใจจัง ลองทายร้ายดูไหมทายร้ายดูไหมพระรหัสมาอยู่อย่างเงี้ยพระรหัสมาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องระวังอะไรฮะ ระวังความเสียหายมีสิ่งที่ไม่ดีแล้ว การริเริ่มลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ถ้ามีกาลีสถิตอยู่แถวนี้จะอังคารเองเอ่ยพระรหัสเองเอ่ยนะฮะเป็นกาลีเนี่ย ในการริเริ่มลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ นะฮะอาจจะมีความเสียหายได้นะเขาว่าอย่างงี้อ้าวมีกาลีไงมันเสียหายไงนะฮะ มีเหตุลงทุนอะไรเกี่ยวกับบ้านซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถระวังเกิดความเสียหายนะถ่ายได้อย่างนั้นถ้าเป็นสีก็ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถเฮ้ยดีแฮะถ่ายได้อย่างนั้นครับ นะถ่ายได้อย่างนั้นครับทักษะเนี่ยจะเป็นตัวชี้ดีหรือร้าย ทักษะดีฉันก็อุ่นใจละทักษะร้าย ฉันอาจจะขอเบรกไว้ก่อนนะ รออะไรฮะหนึ่งอาจจะรอทักษะเปลี่ยนนะบางคนเขา อาจอย่างเกิดตุลาเนี่ยนี่กรกฎาแล้ว นะสิงหากันยาตุลาเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจก็วันเกิดฉันแล้วทักษะก็เปลี่ยนทักษะเปลี่ยน ฉันอาจจะซื้อในช่วงนั้นก็ได้นะหรือบางคนบอกเฮ้ย เพิ่งผ่านวันเกิดฉันมาฉันเพิ่งเป็นว่ะอีกต้องปีหนึ่งอ้าว อันนี้ก็ต้องรอเลยฮะรอดาวเคลื่อนย้ายครับ นะรอดาวเคลื่อนย้ายครับแต่ถ้าเป็นดาวอังคารก็คงไม่ย้ายเพราะว่าอังคารเป็นพันธุอ่ะจะซื้อบ้านอยู่พอดีอังคารเป็นกาลีอยู่เขาก็ฝัง1 ปีอ่ะเราทำไงได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสิใช่ไหมเป็นผมผมก็รออ่ะ <laughs> เป็นผมผมก็รอนะไม่จำเป็นจริงๆก็ต้องรอถ้าจำเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่วิจารณญาณของคุณเองครับ นะฮะแล้วแต่คุณครับนะแต่ถ้า รอได้ให้รอรอได้ให้รอนะถ้าเป็นสิริมงคลซัดเลย ซัดเลยไม่รอแล้วฉันเอาแล้วฉันไม่สนแล้วฉันทำแล้วอย่างนี้เป็นต้น นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ทีนี้พระรหัสเนี่ยนอกจากเป็นปุตตะแล้ว เขายังมาจากมรณะด้วยเอาละอันนี้ทายว่าอย่างไรนะฮะมรณะเข้ามาสู่การกระทำนะฮะมรณะ มันแปลว่าจากไปเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ จากไปเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะทั้งนั้นแหละนะมรณะทั้งนั้นแหละนะฮะ ทีนี้พันธุเนี่ยมาร่วมมรณะเนี่ยอยู่ในภพการกระทำเนี่ยถ้าเกิดตรงเนี้ยเสียหายเนี่ย อาจจะเรียกว่า พันธุมันแปลว่าญาติผู้ใหญ่ไงครับ นะญาติผู้ใหญ่ไงครับคนในครอบครัว ญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว มีมรณะอยู่ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยครับ นะฮะและอยู่ในภพการกระทำของคุณเนี่ย เขาเจ็บไข้ได้ป่วย คุณเองอ่ะต้องเป็นคนดูแลด้วยนะ อาจคือถ้าฉันไม่ว่างหรอกฉันทำงาน เธอไม่ว่างไม่เป็นไรเธอจ่ายเงินมาแล้วกันเนี่ยนะเธอจ่ายเงินมาแล้วกันนะเธอไม่ว่างใช่ไหมเธอจ่ายเงินมาหรือ เงินเธอก็ต้องจ่าย เธอก็ต้องเป็นคนดูแลอีกด้วยสองอย่างเลยสองเด้งเลยดูแลก็ดูแลจ่ายก็จ่าย นั่นแหละครับ อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย โดนแน่ละนะโดนแน่ละนะฮะเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเงินก็ต้องออกดูแลก็ต้องดูแลหรืออย่างหนึ่งอย่างใดต้องกระทำในสิ่งนี้ อย่างนี้เป็นต้น นะฮะหรือ มรณะมันแปลว่าจากไป เฮ้ยพันธุจากไป ตรงนี้ต้องตีความดีๆตีร้ายได้นะพันธุจากไปเนี่ยตีร้ายได้นะแต่ มันเขาเรียกว่าทายสุดโต่ง สุดโต่งก็ทายได้มันอยู่ในคำทำนายแต่มันอยู่ท้ายตารางสักนิดหนึ่ง แต่จากไปในที่เนี้ย ปุตตะมรณะแล้วพันธุ ฮะมีเหตุให้บุตรบริวารพันธุแปลว่าที่พักอาศัยบ้านที่ดินยานยนต์ไงที่พักอาศัยไง อาจจะมีเหตุลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ยอาจจะมีเหตุที่เรียกว่า บุตรบริวาร แยกที่พักอาศัยเช่นบางคนก็ลูกไปเรียนไกลๆอ่ะก็เลยต้องไปอยู่หออ่ะห่างไกลจากลูกนะ ห่างไกลจากบุตรบริวารอย่างนี้ก็ได้ครับ ลูกแยกไปบางคนก็ ลูกบอกว่า พ่อแม่ครับผมโตแล้วครับผมขอไปอยู่ส่วนตัวนะครับผมจะไปเช่าอพาร์ตเมนต์หรือผมจะไปซื้อคอนโดอยู่ส่วนตัวครับ ก็เกณฑ์นี้ก็ถ่ายได้ครับ เขาจะไปอยู่ในที่ที่ของเขาแล้ว เขาจะไปซื้อบ้านเขาจะไปมีชีวิตของเขาแล้วก็ได้เขาไปเรียนไกลๆก็เลยต้องไปอยู่ที่อื่นก็ได้ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ฉันก็ต้องเสียเงินฉันก็ต้องดูแล แต่มีข้อแม้อยู่นิดหนึ่ง <laughs> มีข้อแม้อยู่นิดหนึ่งนะ แม่ครับผมจะไป ใช้ชีวิตส่วนตัวนู่นนี่นั่นโทษนะครับโทษนะครับ ดูแล้วงานนี้คุณน่าจะมีส่วนร่วมในการใช้จ่ายล่ะครับผมขอบอกแค่นี้แหละ <laughs> นะจริงไม่ได้พูดเล่นนะไม่ได้พูดเล่นนะ แม่ครับผมจะไปนู่นไปนี่ไปนั่น คุณมีเหตุให้ใช้จ่ายกับเขาละเชื่อเหอะเชื่อเหอะแกอยู่ของแกแต่แกต้องมาเอี่ยวตังฉันอยู่เรื่อยเลยทายได้อย่างนั้นครับเนี่ยคุณอยู่กับการเงินเนี่ยตรงเนี้ย เชื่อเหอะแถวๆนั้นน่ะจะจ่ายมากจ่ายน้อยผมไม่รู้แต่เงินอยู่ในกระเป๋าไม่นิ่งแน่ละมีกระเด็นแน่ละมีกระเด็นแน่ละ <laughs> นะฮะอาจจะเขาเจ็บป่วยเงินก็กระเด็นเขาย้ายที่อยู่เงินก็กระเด็นเขาไปเรียนหอไปอยู่อะไรเงินก็กระเด็นอีกมีเหตุว่าบุตรบริวาร มาใช้เงินฉัน อย่างนี้ก็ถ่ายได้แต่มันไม่ได้ เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะการที่คุณจะเสียเงินตรงนี้ อาจจะเป็นสิ่งดีงามก็ได้เช่นลูกไปเรียนไปอยู่หอเสียหายตรงไหนอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วจังหวะว่าเดือนนี้พอดีแล้วเขาก็อยู่อย่างนี้พอดีก็ฉันก็เลยต้องจ่ายฮะลูกไปขอมีชีวิตส่วนตัวไปอยู่หออยู่อะไรอยู่เสื้ออพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย เฮ้ย แม่ คนละครึ่งเปล่าเฮ้ยที่อยู่แกมาคนละครึ่งอะไรกับฉันวะแต่เราก็จ่ายด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่หรือด้วยความเป็น คนที่ดูแลเขามาเขาอาจจะไม่ใช่ลูกเขาอาจจะเป็นแค่หลานแต่บังเอิญว่าฉันเนี่ยดูแลมันมาแต่ไหนแต่ไรอ่ะมันก็เลยมาขอฉันเป็นอย่างนี้ได้ครับไม่ว่ากันตรงนี้แหละครับนะฮะในส่วนของราหูหรือพระเสาร์เนี่ยนะฮะ ผมทำคลิปแยกไว้แล้วคือผมจะมีคลิปทำนาย6เดือนหลังของลัคนาราศีสิงห์เอาไว้แล้วผมใช้ดาวพฤหัสราหูและพระเสาร์เป็นจุดตั้งต้นในการทำนายนะเพราะ3องค์นี้เป็นดาวปีครับ1ปี ถึงจะย้ายราศีฉะนั้นเราใช้ท่านเป็นจุดตั้งต้นทำนายยาวๆได้ส่วนอังคารอาทิตย์พุธศุกร์เป็นดาวเดือนนะเขาเดินเดือนละ1ราศีอังคารอาจจะ45วันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็ ทายเป็นเดือนๆไปนะ ใครอยากทราบครึ่งปีหลังของลัคนาราศีสิงห์ผมมีคลิปไว้แล้วนะฮะท้ายคลิปมี pop-up ได้ขึ้นมากดไปชมได้ครับแล้วก็ดูที่ว่าเสามะเร็งอ่ะเป็นยังไงราหูมาอยู่มรณะเป็นอย่างไรและพระรหัสมาอยู่ที่ภพการงานเป็นอย่างไรโดยละเอียดอีกทีหนึ่งถ่ายได้อย่างนั้นครับนะฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม